สำหรับคนขับรถกระบะตู้ทึบที่ต้องวิ่งงานกลางคืนเป็นประจำ ความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่ถนนเปลี่ยว แต่อยู่ที่ตู้เหล็กทึบด้านหลังรถ ที่คุณไม่มีวันรู้เลยว่า ข้างในมีอะไรอยู่ และนี่คือกฎ3ข้อสำหรับเที่ยววิ่งที่ไม่ปกติ ข้อที่ 1 ขณะขับรถอยู่บนทางหลวงเงียบๆ ถ้าคุณได้ยินเสียงเคาะ กอก กอก ดังมาจากผนังเหล็กที่กั้นระหว่างหัวเก๋งกับตู้สินค้าด้านหลัง ให้เปิดเพลงให้ดัง กลบเสียงนั้นทันที และห้ามจอดรถลงไปดูเด็ดขาด จำไว้ให้ดี สินค้าของคุณไม่มีชีวิต มันไม่สามารถเคาะเรียกคุณได้ ข้อที่ 2 ถ้าอยู่ๆ คุณรู้สึกว่ารถหนักขึ้นผิดปกติ หรือเวลาที่เหยียบเบรก รู้สึกเหมือนมีของหนักกลิ้งมาชน ผนังกั้นด้านหน้าอย่างแรง ทั้งที่คุณมัดของแน่นหนาดีแล้ว ให้ตั้งสติและประคองรถต่อไป อย่าหันไปมองกระจกหลัง เพราะแรงกระแทกนั้นอาจไม่ได้มาจากสินค้า แต่มาจากใครบางคนที่กำลังดิ้นอยู่ในตู้มืดๆด้านหลังคุณ ข้อที่ 3 เมื่อถึงปลายทาง และจำเป็นต้องเปิดประตูตู้ท้ายรถทันทีที่ประตูเปิดออก ถ้าคุณเห็นใครบางคนนั่งชันเข่าอยู่ในมุมที่มืดที่สุดของตู้ ท่ามกลางกองสินค้า ห้ามสบตา ห้ามทัก ให้รีบปิดประตูตู้ทันที แล้วขับรถออกมาโดยไม่หันกลับไปดู งานเที่ยวนี้ถือว่ายกเลิกทันที